ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ ให้สับปะรดหนึ่งคันรถนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ คุณแม่อุนะครับ แล้วก็คุณครูอิ๋วนะครับ ก็ ให้สับปะรดหนึ่งคันรถนะครับ นี่ก็เราก็จะลงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปลงที่ น้องเมย์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่อุนะครับ แล้วก็คุณครูอิ๋วนะครับ นะครับ สับปะรดนี่กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ กอใหญ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ รถ รถสับปะรดก็คันใหญ่นะครับ คันใหญ่ ก็คันหนึ่งก็ น้องช้างสามเชือกก็ประมาณสี่วันครับ สี่วัน นี่นะครับ รถนี่ก็ ดับไม่ได้ครับ ถ้าดับคือสตาร์ทไม่ติด ก็ ก็ต้อง สตาร์ทไว้ตลอดนะครับ รถนี่ เดี๋ยวเราก็จะลง ไว้ ที่บ้านครึ่งนึงนะครับ แล้วก็ไป ที่นอนนะครับ ไปที่นอน ไปที่ตรงน้องนอนนะครับ ก็จะ ไป ลงอีกครึ่งนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ หนึ่งคันรถ สับปะรดกอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ คุณแม่อุนะครับ แล้วก็คุณครูอิ๋ว นี่นะครับ เดี๋ยวอีก ลงได้ครึ่งนึงแล้วก็จะไป ลงไว้ที่ ที่นอนของน้องนะครับ ที่นอนของน้องก็จะไปลงไว้ครึ่งนึงนะครับ ก็จะได้กินตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราก็จะลงนี่เสร็จครึ่งนึงแล้วก็ จะพาไป ลงไว้ที่นอนของน้องเมย์นะครับ แล้วก็คุณยายทองอินครึ่งนึงนะครับ
ฮะ
นี่นะครับ ก็มา ลงที่ที่นอนครับ ที่นอนของน้องน้องเมย์ครับ นี่นี่ก็จะเป็นกระท่อมครับ กระท่อม กระท่อมที่นอนเฝ้าน้องเมย์นะครับ ก็ อย่างนี้ครับ กระท่อม น้องเมย์ของเราก็จะอยู่ น้องช้างก็จะอยู่รอบๆครับ รอบๆก็ จะมาเข้าที่นอนนะครับ นี่นี่ก็เป็นที่นอนของน้องเมย์นะครับ วันนี้ก็อาจจะ ดู ที่นอนก็อาจจะแฉะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนก็ตกตกมาเนาะครับ ฝนตกมา
พ่อใหญ่บัตร
น้องช้างแต่ละเชือกก็จะอยู่ รวมๆกันนะครับรวมๆกันใกล้ๆกันเลยนะครับน้องช้างแต่ละเชือกก็จะอยู่ ที่นอนนะครับที่นอนก็ติดๆกันนะครับก็ นี่น้องเมย์ของเราก็จะที่นอนก็จะกว้างๆนะครับกว้างๆเพราะว่าก็ต้องเตรียมสถานที่ด้วยเนาะครับเตรียมสถานที่ก็เวลาน้องคลอดก็จะได้มีที่โล่งๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะแบ่งมาทางนี้ครึ่งนึงนะครับแบ่งมาให้น้องเมย์แล้วก็คุณยายทองอินนะครับก็จะ มาเอาจากตรงนี้ที่บ้านก็ เอาไว้กินตอนกลางวันนะครับตรงนี้ก็จะไว้ให้น้องกินตอนกลางคืนนะครับ รถหนึ่งก็เยอะเยอะนะครับก็สามเชือกก็ได้ประมาณสาม สี่วันครับสี่วัน ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับขอบพระคุณ คุณแม่อุนะครับแล้วก็คุณครูอิ๋วนะครับที่นี่ครับ ที่มอบคะแนนให้ครับนี่ให้เป็นค่าสับปะรดนะครับที่ให้คะแนนเป็น สับปะรดหนึ่งคันรถนะครับก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆของเรา บรรยากาศดีมากครับลมเย็นๆครับฝนก็ไม่ตกแล้วครับสงสัยไม่ตกแล้วมั้งครับตอนนี้ น้องเมย์ก็ ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ